นี่นะคะ การใช้งาน โอ้ ปลานิลจ้า โอ้ บ่มักกับเบิ่งเอารถเด้อพี่น้องเฮ็ดฮอดแพเองพุ่นเด้อ
มาหาป่ามาแต่เช้าเพราะว่าเดือนละเที่ยไปเฮ็ดงานไปสวยเพราะมันหยังไม่ได้ไปทุกมื้อ
มาตกปลาตื่นแต่ตีห้า
เออเฮ็ดงานไม่ได้ทุกมื้อป่านไม่ได้หาทุกมื้อ
เบิ่ง แพยกสะดุ้งสำหรับ ยกสะดุ้งโดยเฉพาะ ผลิตเองทุกขั้นตอน เดี๋ยวจะพาไปชมว่าใช้งานยังไง
แพ้ลงน้ำแพ้ลงน้ำ มันมาถึงฮะของข้างทาง แล้วก็จะบอกกันเดี๋ยวจะบอกจะบอก
ฮึบ
เอ็ม เอ็ม สนใจวะสนใจวะ
กำลังประกอบแพ
ประกอบประกอบ
นี่นะคะ การใช้งาน โอ้ ปลานิลจ้า โอ้